ข่าวด่วนครับทุกคน สื่อใหญ่ตีข่าวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และพี่จินตหราพูนลาภครับ ล่าสุดวันนี้นะครับทางด้านอมรินทร์ทีวีเนี่ยได้นำเสนอข่าวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และพี่จินตหราพูนลาภครับ แล้วได้ไปสัมภาษณ์ คุณจินตหราพูนลาภนะครับว่ามีความรู้สึกยังไงบ้างครับ ที่ได้ไปถ่ายทำ MV ณศาลแม่ฮันนี่นั่นเองครับทุกคนพี่จินตหราเนี่ยก็ได้บอกว่าโอ้โหเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนะครับอยู่หลาย ๆ เหตุการณ์นั่นเอง ในช่วงที่เข้าไปถ่ายทำที่ศาลแม่ฮันนี่นะครับพี่จินตหราพูนลาภเนี่ยได้เล่าให้พวกเราได้ฟังครับว่าโอ้โหอากาศเนี่ยร้อนอบอ้าวมากๆครับทุกคนแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับพี่จินตหราพูนลาภแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยได้ไปกราบสักการะนะครับบูชาแม่ฮันนี่ศรีอีสานนั่นเอง แล้วก็อธิษฐานขอให้งานหรือว่าผลงานต่างๆเนี่ยออกมาราบรื่นนั่นเองครับทุกคนหลังจากอธิษฐานเสร็จนะครับพี่จินตหราก็บอกว่าโอ้โหลมนี่เย็นทันทีเลยนะ และวันนั้นเนี่ยเล่าให้ฟังว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยน้องไม่ได้นอนเลยนะครับเพราะว่าแสดงเนี่ยก็ดึกแล้วใช่ไหมครับน้องนอนไม่กี่ชั่วโมง แล้วก็มาถ่ายทำ MV ต่อของพี่จินตหราแม่จินตหราบอกว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยสดชื่นสดใสร่าเริงมาก เหมือนวันนั้นเนี่ยได้นอนทั้งวันนั่นเองครับทุกคนเนาะอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับที่ทางอมรินทร์ทีวีเนี่ยเขาได้นำเสนอนั่นเองครับทุกคนต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยโอ้โหเพลงยังไม่ปล่อย teaser ยังไม่ปล่อยนะครับปล่อยออกมาแค่เบื้องหลังเท่านั้นครับตอนนี้ติด #YouTube Thailand ครับอันดับที่ 29 ครับทุกคนโอ้โหปังมากๆครับทุกคนทำให้ทีมงานของพี่จินตหราพูนลาภเนี่ยถึงกับอึ้งในกระแสของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปเลยนะครับและหลายคนเนี่ยก็อึ้งกับกระแสนี้ครับเพราะว่าเป็นคลิปแค่เบื้องหลัง 1 นาทีเท่านั้นครับปล่อยลงทางช่องจินตหรา Channel Official ครับทุกคนใครที่ยังไม่ได้เข้าไปดูนะตอนนี้หลังจากที่อุ้มอิ่มนำเสนอข่าวไปนะครับเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาวิวพุ่งขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับหลายคนก็บอกว่าอ่ะตามมาจากข่าวอุ้มอิ่มบ้างนะครับแล้วก็โอ้โหเพลงนี้ถือได้ว่ายังไม่ได้มีเล็ดลอดออกมาให้พวกเราได้ฟังกันแบบดนตรีสดๆจริงๆหรือเพลงแบบ master ให้พวกเราได้ฟังนะครับเป็นเพียงแค่บรรยากาศถ่ายทำ MV เท่านั้นครับทุกคนที่พวกเราเนี่ยได้ชมไปแล้วเป็นบางช่วงบางตอนครับทุกคนก็จะมีเสียงเพลงแว่วๆครับที่พี่จินตหรากับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับได้มีการ lip sync ใน MV นั่นเองครับทุกคนโอ้โหอีก 2 วันเท่านั้นนับวันรอเลยนะครับทุกคนกับบทเพลงสร้างผสมหนองฮักนะครับซึ่งต้องบอกว่าพี่จินตหราพูนลาภเนี่ยตอนนี้สื่อจับจ้องเป็นพิเศษครับเพราะว่าได้มาร่วมงานกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนแล้วก็ไปโปรโมทซิงเกิลใหม่ที่อมรินทร์ทีวีด้วยนั่นเองครับอมรินทร์ก็ได้นำเสนอข่าวนะครับว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจับมือแม่จินตหราพูนลาภนะครับร่วมกันทำเพลงครับทุกคนและอุ้มอิ่มข่าวกระแสพูดคำนี้อยู่เสมอ และอุ้มอิ่มคิดว่ามันจะเป็นความจริงนะครับอุ้มบอกว่า ศาลแม่ฮันนี่เนี่ยจะดังไปทั่วโลกครับทุกคนเพราะอะไรเพราะชาวเน็ตหรือว่ายูทูบเบอร์ต่างประเทศเนี่ยรอผลงานของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่นะครับรอ react นะครับรอดูว่าตอนนี้อุ๋งอิ๋งทำอะไรอยู่บ้างนะครับแล้วก็จะปล่อยผลงานไหนออกมาและที่สำคัญครับเขาก็จะโฟกัสว่าเอ๊ะข้างหลังเนี่ยคืออะไรถูกไหมครับข้างหลังเนี่ยคือศาลอะไรทำไมแบบโบราณทำไมแบบว่าดูเหมือนแบบน่าอนุรักษ์ไว้จังเลยนะครับทุกคนเหมือนกับเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยที่พวกเขาเนี่ยโฟกัสฉากนะครับโฟกัสเสียงร้องอุ๋งอิ๋งโฟกัสการแต่งตัวนะครับว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นไทย Amazing เหมือนกับเป็นไทยโบราณนะครับที่ได้ถ่ายทอดออกมาให้ชาวต่างชาติได้ดูกันเนาะทุกคนก็ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์แล้วมิมคิดว่าเพลงนี้ก็จะเป็นซอฟต์พาวเวอร์อีกหนึ่งเพลงแล้วก็คิดว่าแม่จินตหราพูนลาภก็น่าจะเปรี้ยงปังไปพร้อมๆกันกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองครับทุกคนเนาะหลายคนบอกกับอุ้มอิ้มข่าวกระแสแบบนี้นะครับว่าอยากให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยปล่อยเพลง วันละไม่ใช่วันละดิเดือนละ1เพลงใช่ไหมครับทุกคนทั้งนี้ทั้งนั้นต้องไปถามบอสโจก่อนนะครับบอสโจเป็นคนลงทุนแต่ว่าพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับบอกว่าจะรวมตังกันนะไม่เป็นไรเดือนละแสนเนี่ยให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยทำผลงานออกมาใช่ไหมครับทุกคนแต่ก็สงสารน้องนะเพราะว่าน้องเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีเวลาครับทุกคนอย่างผลงานที่พวกเราได้เห็นก็คือโอ้โหเข้าห้องอัดก็เป็นวันแล้วนะครับแล้วก็ถ่ายทำ MV เนี่ยก็1วันเต็มๆแล้วก็โอ้โหเวลาจังหวะแล้วก็โอกาสนะเป็นไปได้ยากครับถ้า1เพลงต่อ1เดือนนะแต่ก็มีโอกาสนะมีโอกาสเพราะว่าน้องก็ค่อนข้างที่จะ ทำผลงานแบบเต็มที่ทุกงานจริงๆนั่นเองนะครับทุกคนเนาะนะครับแล้วก็แฟนคลับเนี่ยค่อนข้างที่จะอยากเห็นผลงานน้องออกมาเรื่อยๆเลยจริงๆครับทุกคนแล้วก็ได้เห็นแล้วนะว่าจ่อคิวกันเข้ามาเนี่ย 3-4 เพลงกันเลยทีเดียวนะครับเริ่มต้นกันเลยจากเพลงแม่จินตหราพูนลาภกับน้องอุ๋งอิ๋งที่จะปล่อยในวันที่ 21 กุมภาพันธ์นี้แล้วนะครับบทเพลงต่อไปก็จะเป็นเพลงของอุ๋งอิ๋งแล้วก็พ่อโจร้อง featuring กันนะครับอันนี้เราก็มาติดตามกันว่าจะออกเพลงแนวไหนจะนึ่งข้าวให้พ่อแหน่ไหมหรือจะเป็นเพลงช้านะครับทุกคนที่พ่อลูกเนี่ยจะได้มาร่วม featuring กันนะครับแล้วก็อีกหนึ่งผลงานของน้องนั่นก็คือเพลงของสปอนเซอร์กังนำคลินิกครับทุกคนแล้วก็เพลงนี้ถือว่าท้าทายมากจะต้องร้องยังไงให้มันออกมาแบบติดหูคนทั่วประเทศเนาะทุกคนยกตัวอย่างเลยเพลงสปอนเซอร์เนี่ย ค่อนข้างจะดังเนี่ยยากแต่ก็เคยดังมาแล้ว1เพลงอย่างเพลงของพี่ลำไยไหทองคำนะครับกับเพลง นวดให้แหน่ก็คือเพลงที่เป็นสปอนเซอร์ของยานวด ผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งเนาะแล้วพี่ลำไยเนี่ยเอามาร้องเป็นซิงเกิลของตัวเองนะครับเพลงนั้นก็โด่งดังนะ กดจุดให้น้องแหน่ถ้าใครยังจำได้เพลงนั้นเลยนะครับแล้วก็เพลงของกังนำคลินิกเนี่ยเราคิดว่าก็น่าจะทำเพลงออกมาแนวนี้นะครับให้คนเนี่ยติดหูกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับทุกคนก็คิดว่าเป็นโจทย์ยากเหมือนกันสำหรับอุ๋งอิ๋งแล้วก็พ่อโจนะครับทุกคนเนาะกับเพลงสปอนเซอร์นะครับยังไม่คือดังยากอะต้องบอกแบบนี้ถ้าเพลงแบบจังหวะไม่โดนจริงไม่โดนใจจริงก็ดังยากแต่อุ้มว่าอุ๋งอิ๋งกับบอสโจก็น่าจะเอาอยู่เนาะในเรื่องของกระแสอะไรต่างๆนะครับก็มารอติดตามกันของทางด้านกังนำคลินิกอีกหนึ่งผลงานเพลงที่จ่อคิวเข้าห้องอัดเร็วๆนี้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งผลงานเพลงนะครับนั่นก็คือเพลงของอุ๋งอิ๋งกับพี่กระต่ายพันนิพานะครับจากค่ายของอาจารย์จินนี่ภูไทยเนาะซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้เขากำลังเตรียมตัวเขียนเพลงนะครับกับพี่ร็อกน้องลำนะครับก็โอ้โหน่าติดตามมากๆสำหรับโปรเจกต์นี้นะครับซึ่งต้องบอกว่าฉีกกฎแล้วก็ฉีกแนวของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปเลยครับทุกคนเนาะเพราะว่าร่วมกับสายหมอลำด้วยกันเนี่ยก็มีแล้วพี่จินตหราพูนลาภแต่ทีเนี้ยมาร่วมกับสายร็อกนะครับสายร็อกอินดี้อย่างพี่กระต่ายพรรณนิภาก็ถือว่าน่าติดตามมากๆครับทุกคนแล้วก็มีบทเพลงมีผลงานไหนอีกที่จ่อคิวรอก็มีเป็นผู้บ่าวคนแรกนะครับสำหรับบทเพลงนี้เนี่ยโอ้โหน่าติดตามมากครับเป็นทนายเอนะครับเป็นคนแต่งให้กับน้องแล้วก็เพลงนี้เนี่ยถือว่าพวกเราได้ฟังกันไปแล้วบางช่วงบางตอนนะครับก็ถือว่าเป็นเพลงที่เข้ากับน้องนะครับนะเป็นเพลงที่เหมาะกับเสียงของอุ๋งอิ๋งนะครับแต่เพลงสร้างผสมนองฮักเนี่ยทุกคนถ้าใครได้ไปดูแล้วเนาะโหอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์แต่งได้แบบว่าแต่งให้แบบ อนุรักษ์คำของหมอลำเอาไว้ได้ดีมากๆเลยนะครับถ้าใครได้เข้าไปดูเข้าไปชมเนาะแล้วก็วันนี้เนี่ยแสดงความดีใจกับช่องของพี่จินตลาด้วยจินตลา Channel Official นะครับใครที่ยังไม่ได้เข้าไปดูคลิปของลูกสาวอุ๋งอิ๋ง1นาทีแวบเดียวครับทุกคนติดในมาแรงอ่ะโอ้โหเป็นอะไรที่นะ อึ้งเหมือนกันสำหรับอุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับเนาะก็อ่ะมาเราก็ไปช่วยเชียร์ช่วยแชร์แล้วก็ช่วยชมกันนะครับในช่องของพี่จินตลาครับทุกคนเอาให้แบบติดหนึ่งในมาแรงไปเลยสร้างปรากฏการณ์นะครับสร้างตำนานบทใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนกดติดตามอุ้มอิ้มข่าวกระแสอีกเช่นเคยนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปดีๆของอุ้มอิ้มนะครับแล้วก็ฝากทุกคนด้วยนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ